สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาตีห้านะครับ ผมอยู่ที่ นี่ครับ ตลาดนัดนะครับ บ้านคำบะอุง ไม่ใช่ตลาดนัดครับ เป็นตลาด เป็นตลาดเช้าและตลาดเย็นนะ เป็นตลาดประจำมีทุกวันนะครับ นะครับ บ้านคำบะอุง ตำบลคำบะอุง อำเภอโพชัย จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ นี่ฮะ นี่คือตลาดในหมู่บ้านนะครับเนี่ย ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสจะถ่ายดูตอนที่ว่าคนพลุกพล่านนะครับ อันนี้อยู่ในตัวใจกลางนะครับ เป็นชุมชนใหญ่นะครับ เป็นเขตเทศบาลนะครับ ก็คือหมู่บ้านที่ผมอยู่เอง ห่างจากบ้านพักผมนะครับ ประมาณ แค่ ไม่ถึงสองร้อยเมตรนะครับ ไม่ถึงสองร้อยเมตรนะครับ วันนี้ผม นำน้ำอ้อยคั้นสดนะครับมานะครับ ผมจะมาขายนะฮะ วันนั้นลองมาขายแล้วตอนเช้าได้ไปร้อยกว่าบาทเกือบสองร้อยใช้เวลาสั้นๆครับ เขาก็ค่อนข้างจับจ่ายใช้สอยกันค่อนข้างดีนะครับ ผมก็ ศึกษาและทดลองการขายในแต่ละที่ต่างๆไปเรื่อยนะครับ ผมเพิ่งเริ่ม แต่ทำไปทำมาเนี่ย ส <laughs> ถานที่ที่ใกล้ตัวที่สุดเนี่ยอาจจะขายดีกว่าก็ได้นะครับ วันนี้ก็เลยมาขายอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้อากาศหนาวครับ ผมตื่นมาตีสี่นิด อากาศเย็นจัดนะเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ก็ นี่ฮะผมกำลังตั้งร้านนะครับ ผมก็เอาตาม สภาพพื้นที่นะครับ ว่ามันพื้นที่ที่ ที่จะตั้งเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้พอดีว่าโต๊ะแคร่ตอนนี้ก็คือ ผมถามทางแผงข้างๆผลไม้นะครับเขาไม่มานะครับ ผมก็เลย เอามาวางตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะเอา น้ำแข็งใส่ในตู้กระจกนะฮะแล้วก็ เอาขวดน้ำอ้อยมาตั้งนะครับ ส่วน อันนี้ถังน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งอยู่ด้านในนะครับ อันนี้จะเป็นสต็อกนะครับ ที่เป็นน้ำอ้อยที่คั้นแล้วนะครับ อันนี้น้ำน้ำแข็งที่เป็นก้อนน่ะมันละลายแล้ว แต่มันละลายเป็นน้ำแต่น้ำก็เย็นเย็นเจี๊ยบนะครับ เย็นจัดเลยนะครับ อากาศก็เย็นมันนั้น ไม่ไม่ต้องห่วงครับเนี่ย อันนี้ ถ้าหมดนี่ก็ ถ้าขายหมดนี่นะครับ มีทั้งขวดสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ ถ้าขายหมดนี้ก็ประมาณเอ่อ ไม่น่าจะต่ำกว่า เจ็ดร้อยได้นะครับ เจ็ดเจ็ดร้อยน่าจะได้นะพวกนี้ แต่มันเป็นไปไม่ได้จะขายหมดเพราะมันเป็นตลาดนัดเช้าเอ้ยเป็นตลาดเช้าในช่วงสั้นๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปช่วงกลางวันผมจะไปขายที่ตัวอำเภออีกเช่นเคยนะครับแถวข้างเซเว่นนะครับ ก็อัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับ วันพระ